สวัสดีครับพบกับป๋อดีพันรัตน์1999 อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาจัดรถนะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนกำลังมองหาและกำลังเป็นที่นิยม นะสำหรับ นะลูกค้าประมาณ 40 45 50 นะผมบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าได้เห็นแล้วเนี่ย หนีไม่ออก นะหนีไม่ออกนะจริง ๆ นะถ้าเกิดให้ผมบอกนะ หล่อมากนะต้องลากเสียงยาวๆแบบนี้เลยนะ เอางี้ มาดูเดี๋ยวผมจัดให้นะจัดให้ของขวัญปีใหม่เลยให้ลูกค้า นะครับให้ลูกค้าเลยกับนี้เลยนะครับกับคันนี้เลยนะกับ Lexus RX 300 นะครับปี 2004 นะ 3.0 VVTi นะครับออโต้นะผมบอกได้เลยว่าและที่สำคัญเนี่ยเป็น 4WD ด้วยลูกค้า นะครับ ให้ดูโฉมหน้าก่อนเลยดีกว่า มาพร้อมกระจังหน้าเนี่ย Lexus เลยนะ ได้สวยเลยนะครับ ได้สวยเลยนะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไฟหน้าเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับ มาพร้อมไฟสปอตไลท์เนี่ยใส่กิ้งเลย ดูความเป็นไฟของโปรเจคเตอร์ของเขา นะตัวนี้ปรับขึ้นลงนะอัตโนมัติเลยนะครับ ปรับขึ้นลงอัตโนมัติเลยและที่สำคัญเนี่ย ช่องไฟเหลี่ยมสันทรงเนี่ยตรงเป๊ะนะตรงเป๊ะเลยลูกค้าอ่ะนี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ดูขอบคิ้วดินะลูกค้าดูขอบคิ้วนะ ตรงเป๊ะเลยนะ ไม่มีเพเยอไม่มีหมิ่นนะลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นกราบนะ ด้านข้างประตูเนี่ย แทบจะเอาไม้บรรทัดเนี่ยมาทาบได้เลย นะครับ มาพร้อมแม็กอลอยเดิมตรงรุ่นของ Lexus เลย นะตรงรุ่นของ Lexus เลยนะสำหรับคันนี้ นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อนะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดพร้อมกล้องถอยกล้องหน้ามีให้ครบหมดแล้ว ไฟท้ายซ้ายขวาเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับ มาพร้อมขอบคิ้วโครเมียมนี่ให้ดูตรงเป๊ะเลยนะโลโก้ Lexus นะดูอยู่ครบเลย แล้วก็คำว่า Lexus นะคำว่า RX 300เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ลูกค้าเอาไปเก็บ เอาไปใช้เป็นชีวิตประจำวัน เพราะมันหาไม่ได้ นะ เพราะว่ามันหาไม่ได้ถามว่ามีไหมมีแต่ลูกค้าไปทำอีกเยอะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าได้คันนี้ไปเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำแล้ว ได้ในราคาที่ผมจะให้เนี่ยดีด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อนะครับ ดูช่องไฟ นะดูช่องไฟ ดูสันดูเหลี่ยมนะดูทรงดิตรงเป๊ะเลยสวยเลย สวยกิ๊บเลยนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะรถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะแบบนี้ไซส์ขนาดกลางนะอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะเชียงใหม่ภูเก็ตนะสักครั้งนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย นะดูแผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยลูกค้าดูตะเข็บรอยเย็บเนี่ยเป็นคู่เลยนะ แล้วก็ลายมงลายไม้เนี่ยไม่มีถลอกนะกระจกออโต้4บานดูดิดูขนาดพรมกำมะหยี่เนี่ยยังได้เป็นของ Lexus ตรงรุ่นเลยนะช่องแอร์หลัง2ช่องไม่มีแตก นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะสามารถปรับเบาะเลื่อนหน้ามาได้ข้างหลังเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะส่วนมากขับคนเดียวและผู้หญิงขับด้วยนะแล้วผู้หญิงขับด้วยลูกค้าดูนี่ดินี่เดี๋ยวผมให้ดูไม่เคยใส่ของนะ ไม่เคยใส่พวกหนังสือไม่เคยใส่พวกขวดน้ำนะครับดูยังตึงอยู่เลยนะแล้วภายในเนี่ยได้ความกว้างตัวนอกได้ความใหญ่นะสำหรับคันนี้ อ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อมานะครับแผงประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่มีริ้วรอยนะสภาพนี่บอกได้เลยว่าผมให้เนี่ย เกือบ100เลยนะ ที่ผมมองมาที่ผมเจอมานะดูคอนโซลดิ นะดูคอนโซลดิลูกค้า ไม่มีริ้วรอยเลยนะ วิทยุเดิมยังอยู่แอร์ออโต้มาพร้อมติดจอ Android ให้แล้วเกียร์ออโต้ลายไม้เนี่ยครอบเกียร์ลายไม้ตรงนี้ยังมีคำว่า Lexus ไม่มีถลอกเลยดู นะพลาสติกเนี่ยไม่มีรอยร้าวเลยนะและที่สำคัญเนี่ยเบาะเนี่ย ให้ดูเลยนะยังตึงๆสวยๆอยู่เลยเบาะคู่หน้าได้เป็นไฟฟ้าและที่สำคัญเนี่ยหลังคาสลูปด้วย ที่สำคัญหลังคาสลูปเลยแล้วบอกได้เลยว่าไม่มีรั่วซึมแน่นอน นะและของผมเนี่ยบอกได้เลยว่ารถทุกคันเนี่ยได้ทำการเนี่ยผ่านการตรวจรถเนี่ยจากบริษัทชั้นนำเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยลูกค้านะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะแล้วบอกคันนี้นะตอบโจทย์จริงๆนะตอบโจทย์จริงๆนะไม่ว่าลูกค้าจะไปแบบแคมปิ้ง นะหรือจะพาครอบครัวเนี่ยไปเดทนะ นะได้หมดเลยนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยนะมาตามมา ปี 2004 ลูกค้า นะปี 2004 ผมบอกได้เลยว่าสวยเกินปี นะผมบอกได้เลยว่าสวยเกินปีนี่ผมอยากจะให้ดูบันไดดู ไม่มีริ้วรอยดูดิลูกค้าดู นะริ้วรอยไม่มีและที่สำคัญเนี่ยเขาติดแก๊สมาให้เรียบร้อยละ นะครับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าและที่สำคัญเนี่ยพวงมาลัย ลายไม้มัลติฟังก์ชันและที่สำคัญเนี่ยพวงมาลัยยกขึ้นยกลงได้นะ ยกขึ้นยกลงได้เลยดูเบาะฝั่งนี้ดิ นะดูเบาะดิยังตึงๆอยู่เลยลูกค้าดูปีกซ้ายขวาดิไม่มีล้มเลยดูดิ นะสวยกิ๊บเลย นะสวยกิ๊บเลยคันนี้ผมบอกได้เลยนะต้องรีบดูแผงประตูฝั่งนี้ดิ ลายมงลายไม้นี่ไม่มีริ้วรอยเลยตะเข็บคู่เลยดูยังตึงๆอยู่เลยนะครับกระจกออโต้4บานเลยนะคันนี้นะอ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้ นะครับแผงประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่มีริ้วรอยนะลายมงลายไม้ไม่มีถลอกเลยมือจับโครเมียมไม่มีถลอกดูสภาพสวยกิ๊บเลยผมไม่รู้ว่าเขาได้ใช้เป็นชีวิตประจำวันหรือเปล่าไม่รู้ว่าจอดจริงหรือเปล่านะครับแต่พอผมมาดูตัวจริงเนี่ยผมบอกได้เลยว่า นะรถจอดจริงๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นะด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ตัวเนี้ยขึ้นลงไฟฟ้านะ ขึ้นลงไฟฟ้าเลยดู ติ๊กเดียวนะครับกดติ๊กเดียวเลยแล้วดูลูกค้า รถปี 2004 รถ 21 ปี ลูกค้าดูดิ ดูดิไม่มีริ้วรอยเลยดู พรมกำมะหยี่ดิ ไม่มียุ่ย นะไม่มียุ่ยเลยดูอันนี้นะสามารถวางของเนี่ยสัมภาระเนี่ยเบาๆได้เลยนี่ดูดิไม่มีรอยคราบนิ้วมือเลยนี่แล้วที่สำคัญนี่ผมจะเปิดให้ดูดูพรมดิโอ้โหสวยเกินปีจริงๆนี่ดู ลูกค้าดูพลาสติกต่างๆนะแกดูแลรักษารถได้ดี นะแกดูแลรักษารถได้ดีมากนะครับนี่ให้ดูเลยสภาพนี่สดๆแบบนี้เลยนะถ้าให้ในศัพท์ของผู้หญิงเรียกก็สภาพนางฟ้าเลย นะสภาพนี่นางฟ้าเลยเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่อง นะมาดูที่ห้องเครื่องกันเลย นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน มา คันนี้ผมต้องแจ้งกับลูกค้าก่อนเลยว่าคันนี้ผมขออนุญาตปิดสดนะครับลำนี้ผมขออนุญาตปิดสดเลยนะสำหรับตัว Lexus RX 300 ตัวนี้ VVTi V6 24 วาล์วดูห้องเครื่อง แห้งๆเลย นะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับดู นะพลาสติกต่างๆเนี่ยให้ดูเลยนะคานหน้านี่เดิมๆเลยดูหมุดต่างๆเนี่ย ดูดิขนาดตัวครอบเนี่ย power ครอบตัวฉีดน้ำฝนเนี่ยยังไม่มีรอยแตกเลยนะ แผงกันความร้อนเนี่ยไม่มียุ่ยเลยสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ของญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่เลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ นะฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ป๋อต้องบอกเลยว่า เอาแบบพิเศษเลยนะสำหรับปีใหม่ปีนี้ในราคาอยู่ที่ 267,000 บาทนะ 267,000 บาทนะสำหรับลำนี้ นะครับ เอาแบบว่าไม่ต้องคุยต่อเลยคือผมให้ไปเลย นะผมให้กับคุณลูกค้าไปเลยและที่สำคัญนะลูกค้าโทรได้เลยที่เบอร์ 081 314 2568 ป้าอมรรัตน์ 081 519 8985 ลุงสุพรรณ inbox เข้ามา @dpr1999 นะ @dpr1999 ผมอยู่บนถนนรามคำแหงปากซอยรามคำแหง 164 นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะรีบมาจับรีบ
กันอย่ารอช้า เดี๋ยววันนี้ป๋อขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ